วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนนี้มีมาฝากกันถึง 5 คู่นะครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลโอลิมปิกครับ เป็นทางด้านของโมร็อกโกนะครับเจอกับสเปนครับกระทิงหนุ่มฟอร์มดุเหลือเกินนะครับในช่วงนี้เตะกัน 5 ทุ่มตรง คู่ 2 เป็นทางด้านของเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสนะครับภายใต้การคุมทีมของเธียรี่อองรีวันนี้เจอกับทางด้านของอียิปต์นะครับ แล้วก็มี 3 คู่จากลีกมานะครับก็เป็นทางด้านของเดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับ เที่ยงคืนตรงเวเจลเจอกับนอร์ทเจอร์แลนด์นะครับแล้วก็ไอร์แลนด์พรีเมียร์เป็นทางด้านของเชลบอนครับเปิดบ้านรับการเยือนของเดอรี่ซิตี้ครับตี 1:45นะครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับตี 2ตรงเซนต์จอห์นสโตนวันนี้เจองานหนักครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาเบอร์ดีนเลยนะครับทั้งหมดวันนี้ 5 คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกับเราครับเหลาร้อยหลาครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่@100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลชายโอลิมปิก 2024 ครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายคู่แรกโมร็อกโกครับเจอกับทางด้านของสเปนครับ คู่นี้เจอกันมาในโอลิมปิกปี 2012 นะครับเสมอกันไป 0-0 นะครับผลงานของโมร็อกโกครับค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ชนะอาร์เจนตินามา 2-1 แต่มาพ่ายให้กับยูเครนครับ 2-1 นะครับแล้วก็รอบ น็อกเอาท์เนี่ยชนะอิรักถึง 3-0 นะครับรอบ 8 ทีมเนี่ยชนะอเมริกาถึง 4-0 นะครับไม่ธรรมดาครับสำหรับทางด้านของโมร็อกโก ปีนี้นะครับ ทางด้านของสเปนกันบ้างครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ชนะทางด้านของโดมินิกันนะครับชนะอุซเบกิสถานเสมอบราซิลครับ แล้วก็รอบน็อกเอาท์เนี่ยเอาชนะ ทางด้านของ ญี่ปุ่นมานะครับ3-0 เลยนะครับ ก็ถือได้ว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทางด้านของสเปนนะครับที่ชนะที่เสมอบราซิลในปี 2021 นะครับ นักเตะหมุนเวียนแทนทดแทนกันได้ ทุกตำแหน่งนะครับสำหรับทางด้านของสเปนครับมาในฐานะ รองแชมป์กลุ่ม C นะครับกลุ่ม C นี่ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอียิปต์กับสเปนนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของสเปนครับเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำขาวให้น้ำ 0.80 ถ้วนๆเลยนะครับ สกอร์สูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งแฮนดิแคปยังมองว่าโมร็อกโกครับมีโอกาสที่จะเสมอในเวลานะครับแต่เหลาร้อยหลา มองแล้วว่าทางด้านของสเปนครับเหนือกว่านะครับ โมร็อกโกเนี่ยจับพลัดจับผลูก็ต้องมาดูว่าตัวผู้เล่นแต่ละฝั่งเนี่ย วันนี้จะเป็นยังไงรายละเอียดเดี๋ยวแจ้งในไลน์อีกทีแต่หน้าช่องเนี่ยขอจองสเปนไว้ก่อนละกันนะครับให้ต่อที่สเปนครับราคาปอน้ำขาวๆสวยๆครับอีกหนึ่งคู่ครับเจ้าภาพครับตี 2ตรงนะครับฝรั่งเศสวันนี้เจอกับทางด้านของอียิปต์ครับ ผลงานของฝรั่งเศสยังไม่แพ้ใครแล้วก็ยังไม่เสียประตูนะครับนัดที่ผ่านมาเนี่ยผ่านอาร์เจนตินามานะครับชนะมาได้1-0นัดนั้นก็จังนำรับตังกันไปนะครับก่อนหน้านั้นชนะนิวซีแลนด์ถึง 3-0 ครับชนะกินีชนะสหรัฐอเมริกานะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับยังไม่เสียประตูถือว่าเหนียวแน่นครับสำหรับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เกมรุกก็ถือว่ามีประสิทธิภาพครับ สำหรับทางด้านของอียิปต์นะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับใน 90 นาทีนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับปารากวัยครับเอาชนะจุดโทษมาได้5-4ครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะสเปนได้ด้วยนะครับ 2-1 ชนะอุซเบกิสถานนัดแรกเสมอกับทางด้านของโดมินิกันรีพับลิกนะครับ0-0ครับทางด้านของฝรั่งเศสมาในฐานะแชมป์กลุ่ม A นะครับอียิปต์แชมป์กลุ่ม C ครับวันนี้มาเจอกันนะครับไม่ธรรมดาครับสำหรับคู่นี้แต่ราคาที่เปิดมาครับฝรั่งเศสเจ้าภาพเปิดต่อมาท่วมที่ราคาลูกครึ่งเลยนะครับน้ำเต็ม อียิปต์ก็มี ผลงานดีนะครับ แล้วก็ถือว่าหักปากกาเซียนมาเยอะทีเดียวเข้ามาถึงรอบ4ทีมนี้ได้นะครับ คู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าเจ้าภาพครับน่าจะชนะได้ใน90นาทีนะครับลุ้นกันที่เม็ดที่2โต๊ะก็กาวัดเลยนะครับเกินมาครึ่งลูกฝรั่งเศสชอบเฉือนอยู่แล้วนะครับแต่เหล่าร้อยหลาวันนี้2เม็ดเนี่ยน่าจะมีครับฝรั่งเศสเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์กองเชียร์ได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อไปกับฝรั่งเศสครับราคาลูกครึ่งครับเน้นกันไปครับขยับกันไปที่บอลลีกกันบ้างครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับวันนี้หยิบยกกันขึ้นมาเป็นเวอร์เจลครับเปิดบ้านรับการเยือนของนอร์ทเจแลนด์นะครับคู่นี้เจอมา10นัดหลังเวอร์เจลชนะได้2นัดนะครับแล้วก็ชนะได้ในบ้านปี 2021-2020 นะครับเสมอกันถึง4นัดแล้วก็นอร์ทเจแลนด์ชนะไป4นัดเกมเยือนนัดล่าสุดนอร์ทเจแลนด์มาเยือนเนี่ยเสมอกับเวอร์เจลไป 0-0 นะครับ นัดล่าสุดเตะกันบ้านของนอร์ทเจแลนด์นอร์ทเจแลนด์ชนะได้แค่1-0เท่านั้นนะครับ การทำเงินเนี่ยนอร์ทเจแลนด์ทางด้านของเวอร์เจลครับทำเงินได้มากกว่านะครับผลงานของเวอร์เจลครับ เปิดฤดูกาลมา2นัดแพ้2นัดรวดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนบอนบี้แพ้ 2-1 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้แรนเดอร์ไป3-2นะครับ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ2นัดแพ้รวดนะครับทางด้านของนอร์ทเจแลนด์2นัดล่าสุดนะครับมีถึง4คะแนนนะครับนัดล่าสุดเสมอมิดทิแลนด์2-2นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเอาบอกไปถึง3-0ครับ2นัดมีถึง5ประตูนะครับสำหรับทางด้านของนอร์ทเจแลนด์คู่นี้ครับราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของนอร์ทเจแลนด์นะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับราคาน่ารักน่าลุ้นน้ำขาวๆครับ สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำขาวเช่นกันนะครับคู่นี้สูงก็ยังมองว่าน่าจะพอไปได้นะครับกินหูหนึ่งข้างหรือรอกินเต็มที่ 4 เม็ดนะครับทางด้านของนอร์ทเจแลนด์ ก็ถือว่าวันนี้แฮนดิแคปต่อมาเนี่ยล่อตาล่อใจพอสมควรนะครับ เกมเยือนวันนี้นอร์ทเจแลนด์น่าจะเก็บได้ครับ3แต้มไม่น่ามีปัญหาลุ้นกินเต็มกันดีกว่านะครับกินครึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่นอร์ทเจแลนด์ครับราคาครึ่งควบลูกน้ำขาวๆเกือบน้ำ-10สวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งลีกนะครับเป็นทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับวันนี้แชลบอนเปิดบ้านรับการเยือนของเดอรี่ซิตี้นะครับคู่นี้เจอกันมา 6 นัดหลังเสมอกันรวดนะครับ 1-1 นัดล่าสุดก่อนหน้านั้นบ้านแชลบอนเนี่ยเสมอกัน 0-0 นะครับแล้วก็มีใบแดงประปรายเลยนะครับสำหรับคู่นี้เดือดกันทีเดียวนะครับผลงานของแชลบอนทำผลงานได้ดีนะครับในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเสมอกับ FC ซูริกแต่ก็ตกรอบไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแพ้ทางด้านของ FC ซูริกในเกมเยือนก่อนนะครับ3-0 ในไอร์แลนด์ คัพเนี่ยไป เจอกับทางด้านของเบรวันเดอร์เลอร์นะครับชนะมาได้1-0ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับมาดูทางด้านของเดอรี่ซิตี้กันบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดครับเหมือนเก็บกดมานะครับเอาชนะเซนต์แพทริกไป 3-0 ในบอลถ้วยก่อนเปิดฤดูกาลนะครับก่อนหน้านั้นในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเสียดายนะครับตกรอบไปนัดที่เตะในบ้านเนี่ยชนะแม็กพายได้แล้ว2-0 ต่อเวลาโดนแม็กพายตามตีเสมอครับ 2-2 ทำให้ตกรอบคาบ้านเลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนแม็กพายแพ้ไป 2-0 นะครับ เดอรี่ซิตี้ โดนใบแดงด้วยนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของ เดอรี่ซิตี้ครับเปิดต่อมาแค่ราคาเสมอน้ำขาวเท่านั้นนะครับสกอร์สูง2เม็ดเต็มคู่นี้อาจจะจบที่เสมอ 1-1 ไม่งั้นก็ 0-0 เหมือนเดิมนะครับก็ยังมองว่าแชลบอนเจ้าบ้านครับ ดูดีกว่านะครับรองราคาปปน้ำน้อยหน่อยแต่ก็น่าจะกินมุมได้นะครับแล้วก็ราคาเสมอเนี่ยลุ้นเบียดชนะเดอรี่ซิตี้ได้เลยนะครับช่วงหลังแชลบอนฟอร์มดีให้ต่อให้รองที่แชลบอนครับราคาเสมอหรือราคาปปครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของเซนต์จอห์นสโตนกับอาเบอร์ดีนครับพรีเมียร์ลีก ของสกอตแลนด์นะครับอาเบอร์ดีนนัดล่าสุดเจอกับเซนต์จอห์นสโตนเนี่ยเล่นในบ้านชนะไป 1-0 ครับก่อนหน้านั้นเล่นบ้านอาเบอร์ดีนเซนต์จอห์นสโตนบุกไปเยือนชนะได้2-0เล่นกันในบ้านของเซนต์จอห์นสโตนนัดล่าสุดเสมอกันไปครับปีที่ เดือนมกราที่ผ่านมานะครับเสมอกันไป1-1นะครับผลงานของเซนต์จอห์นสโตนครับอุ่นเครื่องมาดูดีเลยนะครับ เล่น ลีกคัพเนี่ยก็เอาชนะอีสไฟไปหัดถึง5-1นะครับในนัดที่ผ่านมา 6 นัดหลังแพ้อยู่1ในเกมเยือนเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้เรียบเลยนะครับผลงานของอาเบอร์ดีนกันบ้างครับ ฟอร์มอย่างดีเหมือนกันนะครับ 6 นัดเสียไปแค่ประตูเดียวครับ นัดล่าสุดชนะดัมบาตันถึง 6-0 ก่อนหน้านั้นชนะแอดรีไป 2-1 นะครับ ไปเยือนอีสคิวบรายนะครับ ชนะได้ถึง 3-0 อุ่นเครื่องก็ชนะปีเตอร์เฮดถึง 4-0 ครับอาเบอร์ดีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับฤดูกาลนี้น่าจับตามองนะครับ มาดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นอาเบอร์ดีนนะครับ เปิดต่อมาที่ปปน้ำเต็ม ราคาเสมอเนี่ยน้ำบวก 10นะครับสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งน้ำเต็มครับ คู่นี้ก็ยังมองว่าอาเบอร์ดีนนะครับน่าจะมีประตูถึง 2 ประตูเซนต์จอห์นสโตนก็น่าจะมีประตูมุมสูงจัดไปครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ราคาแฮนดิแคปที่มองไว้เนี่ยอาเบอร์ดีนกินหู เอาหูแรกหนึ่งข้าง ราคาน้ำเต็มๆน่าจะดูดีกว่าหรือพี่ท่านไหนชอบที่ราคาเสมอนะครับ น้ำเกือบน้ำขาวเนี่ยก็ยังสวยอยู่ให้ต่อที่อาเบอร์ดีนครับสำหรับคู่นี้ราคาปปหรือราคาเสมอครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ 5 คู่นะครับบอลโอลิมปิกกับบอลลีกนะครับที่หยิบยกกันมาฝากกันไปสรุปกันอีกทีครับ คู่แรกนะครับมอร็อกโกสเปนในโอลิมปิกนะครับก็เป็นทางด้านของสเปนเปิดต่อมาปปไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกก็ยังมองว่าสเปนกระทิงหนุ่มช่วงนี้ดุเหลือเกินนะครับให้ต่อที่สเปนครับครึ่งลูกหรือราคาปปนะครับคู่2เจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสครับไม่น่าจะหนีรอดปลอดภัยไปได้สำหรับทางด้านของอียิปต์นะครับฝรั่งเศสก็น่าจะไปเข้าชิงเลยครับ เล่นท่ามกลางเสียงเชียร์เล่นในบ้านแบบนี้นะครับจัดกันไปแบบเต็มๆครับฝรั่งเศสที่ราคาลูกครึ่งครับ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเวอร์เจลกับนอร์เจลันนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าทางด้านของนอร์เจลันครับ บอลเหนือกว่านะครับผู้เล่นเหนือกว่าเปิดราคามาครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับราคาล่อตาล่อใจพอสมควรนะครับ สำหรับราคานี้ก็ยังมองว่านอร์เจลันนะครับน่าจะเก็บได้นะครับให้ต่อที่นอร์เจลันราคาครึ่งควบลูกหรือเม็ดเต็มนะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับเชลบอนกับเดลี่ซิตี้นะครับคู่นี้มองที่เจ้าบ้านครับช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับเชลบอนเดลี่เพิ่งตกรอบคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เชลบอนราคาเสมอหรือราคาปปนะครับคู่สุดท้ายครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของเซนต์จอห์นสโตนวันนี้เจอกับอาเบอร์ดีนนะครับอาเบอร์ดีนช่วงหลังฟอร์มสุดโหดนะครับ6นัดเสียประตูเดียววันนี้เปิดราคามาปปเท่านั้นวันนี้ไม่น่าแพ้นะครับสำหรับทางด้านของอาเบอร์ดีนใครชอบราคาปปน้ำเต็มๆก็จัดไปนะครับใครอยู่ที่ราคาเสมอเผื่อมุมไว้ก็ที่น้ำเกือบขาวนะครับ 0.78 ก็จัดไปได้กับทางด้านของอาเบอร์ดีนครับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ครับทั้งหมด 5 คู่นะครับ ฟุตบอลก็เริ่มเปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับอาทิตย์หน้ามากันแบบเต็มๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับพี่ท่านไหนสนใจที่จะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมรวมถึงทีเด็ด VP เหลาร้อยหลาสามารถสอบถามกันมาได้ที่ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับวันนี้ขอเน้นกันหน่อยละกันนะครับ ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ